หลักโลหิตบทที่39เพชฌฆาตเสื้อขาวตั้งเฮิงเอี้ยก็ได้ตามกลุ่มคนเบียดเสียดออกนอกแผงนิยมชมชอบในบุรุษหนุ่มชุดขาวผู้นี้ยิ่งสงเจกอุยกระชากเสียงว่า สหายดูท่ามีเจตนารังควานป้อมไร้เทียมทานบุรุษหนุ่มชุดขาวกล่าวโดยไม่อนาทร หัวหน้าแซ่ซ่งวาจานี้เป็นท่านกล่าวออกมาเองไม่ผิดอย่างนั้นข้าพเจ้าไม่ต้องรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนักสู้พิทักษ์กฎทั้ง8พากันถึงตาใส่ฝ่ายตรงข้ามคิดไข้ลงมือทรงเจกอุยก็ตวาเสียงเกลี้ยกล่อม สหายยังไม่ได้บอกชื่อฉายา เนื่องเพราะท่านไม่ได้ถาม อย่างนั้นขอถามในบัดดล ข้าพเจ้าสู้อีซิ่วล้อเพชฌฆาตเสื้อขาววาจาพอกล่าวออกทรงเจกอุยหน้าแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงโพ่งว่าที่แท้สหายคือเพชฌฆาตเสื้อขาวที่1 ปีมานี้ทรงกระภูมิสถานบูริม ก้าวประเสริฐตั้งเฮงเอียยิ่งพุ่งพ่านดานใจตนทราบฉายาเพชฌฆาตเสื้อขาวจากปากคำหลวงจีนพิการนักพจน์บกพร่องคิดไม่ถึงว่าจะพบพานฝ่ายตรงข้ามรวดเร็วปานนี้ ตนเองอาศัยในวังใต้ดินเกือบ1 ปีกับสถานการณ์บูริมย่อมไม่ทราบได้ทรงเจกอุยหน้าเขียวค้ำกล่าวเสียงทุ้มหนัก ท่านเมื่อเป็นชนชั้นทรงกิติภูมิโปรดติดตามเราไปยังป้อมไร้เทียมทานอธิบายพฤติการที่ท่านกระทำไปต่อนายเหนือเรา ซุ้มเสียงเพชฌฆาตเสื้อขาวแปรเปลี่ยนไปเย็นชากล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่มีเจตนาเยี่ยมเยียนป้อมไร้เทียมทานพร้อมกันนั้นก็ไม่มีเวลา ท่านไม่กล้าไป มิใช่ไม่กล้าหากแต่ไม่ต้องการอย่างนั้นมีอีกหนทางหนึ่ง หนทางใดท่านต้องออกจากนาครในทันที ฮ่าฮ่าฮ่าแผนการเดินทางของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะตกลงใจเองอย่าต้องให้ท่านกำหนดมากล้ามเนื้อเวหน้าสงเจกอุยกระตุกเข้าหากันขายขุนแขนยิ่งนักแต่ก็ขายมีข้อกิ่งเกงใดเนิ่นนานให้ดังจึงเค้นเสียงว่า ท่านอย่าได้สำนึกเสียใจ ข้าพเจ้าไม่รู้จักคำสำนึกเสียใจมาก่อน ประเสริฐมากและพวกเราค่อยพบกันใหม่จบคำโบกมือวูบนำพานักสู้ทั้ง8จากไป บรรดาผู้ห้อมล้อมอยู่รอบข้างพากันใช้สายตาอันตื่นเต้นพิศวงกวาดตามายังเพชฌฆาตเสื้อขาวทั้งนี้เพราะในนครบุริมไม่เคยเกิดเรื่องเช่นนี้มาก่อนเพชฌฆาตเสื้อขาวหันกายกลับมายังแผงน้ำชาขณะถึงเบื้องหน้าตังเฮิงเอียก็ชักเท้าเล็กน้อยใช้สายตาอภิเษกพิสดารจับจ้องมองตังเฮิงเอียจากนั้นแย้มยิ้มอีกแล้วจึงกลับที่นั่งเดิมของมันตังเฮิงเอียพุ่งพ่านใจขึ้นมาจับจ้องมองจนมันทรุดนั่งลงที่นั่งของเพชฌฆาตเสื้อขาวอยู่ส่วนลึกที่สุดของแผงน้ำชาผู้มาดื่มกินก็มากมายดังนั้นตังเหิงเอี้ยตอนเข้ามาจึงไม่พบเห็นมัน เพชฌฆาตเสื้อขาวพอนั่งลงสายตาก็กวาดมาอย่างด้านนี้อีกพอดีประสานสบตากับตังเหิงเอี้ยตังเหิงเอี้ยหน้าร้อนผะเผารีบเบือนหน้าไปแซงไปจิบดื่มน้ำชาตังเหิงเอี้ยพลันเกิดความคิดพิสดารขึ้นวูบ ฝ่ายตรงข้ามเรียกว่าเพชฌฆาตเสื้อขาวตนเองกับขนานฉายาเพชฌฆาตเสื้อเขียวมันเมื่อกล้าสะพายกระบี่หรือตนเองจะไม่กล้าพร้อมกันนั้นบุคคลที่ต้องการหาล้วนสาบสูญไปอย่างลึกลับมิมีใดต้องขั้นครามอีก ดังนั้นตังเหิงเอียแกห่อผ้าออกสะพายกระบี่สนโบราณไว้ที่วางเอวอย่างเยือกเย็น ปฏิกิริยานี้กระตุ้นความแตกตื่นสงสัยแก่ผู้มาดื่มกินที่อยู่ข้างเคียงยิ่งนัก ตังเหิงเอียที่ทำเช่นนี้หนึ่งนั้นถูกปฏิกิริยาของเพชฌฆาตเสื้อขาวกระตุ้นสองนั้นครั้งกระโนนถูกข่มเหงในนาคร ดังนั้นมาเกิดความรู้สึกใคร่ตอบโต้จิตสำนึกตังเหิงเอียหวนนึกถึงเรื่องประหลาดซ้ำซ้อนอีกราเหตุไฉนบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตนล้วนหายสาบสูญไปอย่างไม่ทราบสาเหตุโดยเฉพาะเสียงกัวเยือกหมอที่ทรงกริภูมิในป้อมและจำทานเตียที่ชุยที่ไม่ใช่ชนชั้นสามัญ และจอมกระบี่มังกรผู้เป็นหัวหน้าขบวนนักสู้พิทักษ์กฎ นับตามระดับฝีมือเคยโค่นหัวหน้าตำหนักบูอั้งไต้ชวนพ่ายแพ้ ที่สร้างความหวั่นไหววิตกแก่ตังหึงเอี้ยคือร่องรอยของเซียงโกหง มิว่าอย่างไรต้องสืบสาวให้กระจ่างขณะขบคิดในแผงน้ำชาแววเสียงรับรองว่า มาแล้ว อ้อเป็นสี่หัวหน้าฝึกสอนตังเหิงเอี้ยเงยหน้ามองไป และเห็นกลางลานกว้างยืนเรียงรายด้วยชายชราสี่คนเป็นสี่หัวหน้าฝึกสอนป้อมและทานที่ครั้งกระโนนเป็นสักขีพยานในการต่อสู้ระหว่างอั้งเต้ยชวนและจอมกระบี่มังกรจริงๆนักสู้พิทักษ์กฎ10 กว่าคนกระจายไปรอบข้างขับไล่ผู้ชมดูออกไปจนไปที่ว่างอันกว้างขวางหัวหน้าขบวนนักสู้สงเจกอุยก้าวยาวๆถึงหน้าแผงกล่าวว่า เพชฌฆาตเสื้อขาวออกมาตอบวาจา เพชฌฆาตเสื้อขาวผุดลุกขึ้นขมวดคิ้วแนบแน่นสาวเท้าออกไปอย่างเข้มช้ากล่าวว่า ท่านเชื้อเชิญผู้ช่วยเหลือมาแล้วสงเจกอุยกระชากเสียงกล่าวว่า เรารู้จักแต่พิทักษ์กฎไม่แยแสสนใจเรื่องอื่น ท่านคิดทำอย่างไร หากท่านยอมมอบอาวุธออกมาก็สามารถและเว้นผ่อนผัน หากไม่ยอมเล่าอย่างนั้นก็ขอล่วงเกินแล้ว ข้าพเจ้าปรารถนาใคร่รับทราบเพลงกระบี่ของป้อมและจำทาน จบคำดึงกระบี่ยาวออกมาอย่างแช่มช้าเดินหยัดในระยะห่างจากสงเจกอุ้ย8เชียสงเจกอุ้ยกระชับกระบี่มั่นว่าไปทุกท่าเริ่มต้นกล่าวว่า เพชฌฆาตเสื้อขาวเพราะความผิดพลาดชั่ววูบจะต้องคับแค้นไปชั่วชีวิต ทั้งสองฝ่ายผนึกสมาธิยืนประจันกันอาทิตย์อุทัยสาดส่องต้องตัวกระบี่บังเกิดประกายเย่เยียบบาดตา บรรยากาศเขม็งตึงเครียดอย่างสุดแสนเพชฌฆาตเสื้อขาวบุคลิกเฉยชาไม่อนาทรขายขุนเขาบรรพตมั่นคง แสดงออกถึงสมาธิของมือกระบี่อันสูงส่งสงเจกอุยก็ไม่ไปลองเท่าใดท่วงท่าไหลช่องว่างรอยโหว่ให้จู่โจมแต่ไม่ลึกล้ำเช่นเพชฌฆาตเสื้อขาว เฮ้ยเสียงตวาดไม่ทราบดังมาจากผู้ใดประกายกระบี่กระจายวูบวาบและสลายลับ ระดับความเร็วยานมือของทั้งสองฝ่ายล้วนแตกตื่นตระหนก สงเจกอุยถดถอยจากที่ไป4-5 ก้าวมันพ่ายแพ้แล้วแต่นอกจากยอดฝีมือเพียงไม่กี่คนไม่มีผู้ใดดูออกว่ามันพ่ายแพ้อย่างไร สี่หัวหน้าฝึกสอนไม่กล่าวอะไรพากันกระชากกระบี่ออกรายล้อมเพชฌฆาตเสื้อขาวไว้กึ่งกลางเพชฌฆาตเสื้อขาววางคิ้วปรากฏอาถรรพ์การฆ่าฟันขึ้นกล่าวเสียงหนัก คิดกุ้มจู่โจมหรือหนึ่งในสี่หัวหน้าฝึกสอนกล่าวว่า เล่าฮูและพวกกระทำการพิทักษ์กฎเพชฌฆาตเสื้อขาวแข็นเสียงใหญ่ช้ากล่าวว่า พิทักษ์กฎส่วนตัวของป้อมได้ทาน กฎนี้เป็นที่ยอมรับของสหายร่วมแนว เหล่านักสู้อาศัยเป็นเครื่องคุ้มครอง สามารถสลายการไล่ล่าฆ่าฟันไปมากมาย ฉะไหนเรียกว่ากฎส่วนตัว วาจากับกล่าวอย่างเพลิดแผวหากมีคนก้าวร้าวป้อมท่านก็สามารถรับความคุ้มครองหรือไรชายชราผู้กล่าววาจาตวาดก้องรองว่า ดื้อด้านไร้เหตุผล เพชฌฆาตเสื้อขาวลุกเร้าโดยไม่เลิกรา ท่านไฉนไม่ตอบคำถามนี้โดยตรงชายชราอีกผู้หนึ่งเข็นเสียงว่าไม่ต้องเปลืองคารมกับมันให้มากความไปกฎระเบียบของนาครบุริมไหนเลยยอมให้ฝ่าฝืนลงมือเถอะหัวหน้าฝึกสอนทั้งสี่ขยับเคลื่อนไหวโดยพร้อมเพรียงกันสะบัดกระบี่กรีดวาบใส่การต่อสู้อันสั่นขวัญสถานวิญญาณได้อุบัติขึ้นและเห็นประกายกระบี่หนาแน่นดุจร่างแห พลังกระบี่แหวกฝ่าอากาศดังหวีดหวิวเงาดำสี่สายพุ่งชวัดเฉวนวนเวียนเงาร่างสีขาวไหววูบวาบอยู่ไปมาตอนแรกเงาร่างสีขาวยังเคลื่อนไหวอย่างปราดเปรียวใช้กระบี่อย่างดุร้ายเกรี้ยวกราดแต่หลายสิบกระบวนท่าให้ดังกลับผ่อนเชื่องช้าลงสี่หัวหน้าฝึกสอนจู่โจมกระบี่เร่งร้อนขึ้น ดุจดังลมคุ้มฝนข้างทั้งสี่ลุกถอยอย่างพร้อมเพรียงไม่ลนลานขายมีระเบียบแบบแผนอันแน่นอนเทกเช่นประการเหล็กห้อมล้อมอยู่รอบกายเพชฌฆาตเสื้อขาวเมื่อผ่านไป100กระบวนท่าเพชฌฆาตเสื้อขาวก็ไม่มีเรี่ยวแรงตีโต้ได้ตกอยู่ในสภาพต้านรับฝ่ายเดียวดูท่าทีต้องถูกฆ่ากลุ่มทั้งเป็นทันใดนั้นเสียงตวาดอันสดใสกังวานแต่สั่นสะท้านจิตใจผู้คนพลันดังขึ้น หยุดมือพร้อมกับเสียงตวาดนักศึกษาชุดสีเขียวคมคายสง่างามผู้หนึ่งปรากฏขึ้นที่กลางวงสี่หัวหน้าฝึกสอนไม่แยแสสนใจยังคงลุกจู่โจมดังเดิมทรงเจกอุยสึกกายไปเบื้องหน้าส่งเสียงเกรี้ยวกราดผู้ใด ข้าพเจ้าเพชฌฆาตเสื้อเขียว อะไรท่านเรียกว่าเพชฌฆาตเสื้อเขียว มิผิดแม้แต่น้อย ไม่อาจทนดูพฤติการที่ข่มเหงขนงร้ายไม่คำนึงถึงหลักธรรมของวงนักเลงทรงเจกอุยกว่าสายตามองกล่าวว่า ท่านก็พกอาวุธติดตัวตั้งหึงเอี้ยกล่าวเสียงเย็นชา หากทราบสถานการณ์ให้ล่าถอยไปทรงเจกอุ้ยตวาดว่า หาที่ตายกระบี่พุ่งวาบออกดุจสายรุ้งแทงปราดใส่ตังเหิงเอี้ยอย่างรวดเร็วเปลืองประกายกระบี่กระจายวูบเดียวก็สลายวับ จากนั้นเป็นเสียงครางหนักๆสงเจกอุ้ยสวนเซถอยไป7 8 9ทรงอกที่เบื้องซ้ายปรากฏโลหิตสดทะลักออกมาตังเหิงเอี้ยรั้งกระบี่ยาวขึ้นสภาวะกระลงมือว่องไวสุดจะเปรียบกระทั่งสงเจกอุ้ยยังไม่ทราบถูกทำร้ายอย่างไร ไหนเลยสามารถปิดป้องต้านรับ เสียงตวาดพันดังนักสู้พิทักษ์กฎที่อยู่ใกล้กายสี่คนฮือโหมตรงเข้ามาตังเหิงเอี้ยแค้นเสียงหนักกระบวนท่าดาวเดินขึ้นคอยรับในเพลงกระบี่ล้ำฟ้ากรีดออกไปครึ่งท่าแววเสียงเปลืองเปลืองติดต่อกันนักสู้ทั้งสี่อาวุธหลุดจากมือถดถอยไปไม่หยุดยั้งที่ด้านข้างเพชฌฆาตเสื้อขาวตกอยู่ในห้วงคับขันโจรเจียนตังเหิงเยี่ยสืบเท้าเคลื่อนกายกระบี่ยาวยืนเฉียงเฉียงไปเสือกส่งเข้าม่านกระบี่ของสี่หัวหน้าฝึกสอน กระบี่ที่ดูเผินๆแช่มช้าเนิบนาบและไม่ได้จู่โจมใส่ผู้หนึ่งผู้ใดในสี่หัวหน้าฝึกสอนนี้กลับสร้างความแตกตื่นแก่สี่หัวหน้าฝึกสอนจนกระโดดปราดจากมาเพชฌฆาตเสื้อขาวหยาดเหงื่อชุ่มโชกโสมหน้าหอบหายใจอย่างเหน็ดเหนื่อยใช้กระบี่ยันพื้นดินปลายตามองตังเหิงเอี้ยอย่างตื้นตันวูบหนึ่งสี่หัวหน้าฝึกสอนแยกย้ายกระจายออกลายล้อมสองเพชฌฆาตหนึ่งเขียวหนึ่งขาวไว้ หนึ่งในสี่หัวหน้าฝึกสอนตวาดว่า ประกาศฉายานาม ตั้งเหิงเอี้ยหัวเราะอย่างเย็นช้ากล่าวว่า คาดว่าท่านเมื่อครู่ไม่ได้ยินชัดเจนข้าพเจ้าเพชฌฆาตเสื้อเขียว สี่หัวหน้าฝึกสอนพากันโพ่งว่าเพชฌฆาตเสื้อเขียวเพชฌฆาตเสื้อขาวครึ่งยิ้มครึ่งบึ้งต่อตังเหิงเอี้ยแสดงท่วงท่าพิสดารออกมา ตังเหิงเอี้ยกล่าวเสียงกังวานสี่กุ้มลุมหนึ่งหายุติธรรมไม่ในสี่หัวหน้าฝึกสอนกล่าวว่า ไม่ยุติธรรมแล้วจะเป็นไรตังเหิงเอี้ยกล่าวเสียงเย็นชายเยียบ คำนวณตามเพลงกระบี่พวกท่านทั้งสี่มิว่าผู้ใดก็ไม่ใช่คู่มือเพชฌฆาตเสื้อขาวที่พวกท่านถือดีเพียงอาศัยซี่เฉียเกี่ยมติงขบวนกระบี่สี่โคจสารเท่านั้นตังเหิงเอี้ยเคยศึกษาวิชาพยุหะมากับขบวนกระบี่เยี่ยงนี้มองปราดเดียวก็ดูออกได้ดังนั้นเมื่อครู่เพียงตวัดมือไปก็สามารถทำลายสภาวะค่ายกล สี่หัวหน้าฝึกสอนหน้าแปรเปลี่ยนไปสบตากันวูบกระบี่สี่เล่มจู่โจมออกโดยพร้อมเพรียงกัน ขอบคุ้มใส่ตังเหิงเอี้ยอย่างเกรี้ยวกราดรุนแรงตังเหิงเอี้ยขยับข้อมือวูบกระบี่กระจายเป็นม่านสีเงินยวงผืนใหญ่สาดไปรอบบริเวณงดงามแพรวพรายตายิ่งชวนให้ผู้คนโห่ร้องด้วยความนับถือเลื่อมใส ในเสียงเปลืองปรางอย่างถี่ยิบสี่หัวหน้าฝึกสอนพากันเด็ดกายลาดถอยจากไปสี่หัวหน้าฝึกสอนและสงเจกอุยหน้าบิดเบี้ยวปั้นยากทั้งแตกตื่นทั้งขุ่นแค้นเหล่านักสู้ที่รายล้อมอยู่ย่อมไม่ต้องบอกล้วนปากอ้าตาค้างไปฝ่ายป้อมเล่นฐานพาท่าเสียทีในนาครบุริม นับเป็นบริการคาครั้งแรก ในยามกระทันหันทั่วทั้งบริเวณล้วนเงียบสงัดงันไปเพชฌฆาตเสื้อขาวหลังจากผ่านการหอบหายใจก็ฟื้นคืนเป็นปกติประคองกระบี่คารวะต่อตังเหิงเอี้ยกล่าวว่า ขอขอบคุณพี่ท่านที่ช่วยเหลือตังเหิงเอี้ยคารวะตอบอย่างยิ้มแย้มกล่าวว่า เรื่องเล็กน้อยมิควรแก่การเอ่ยอ้างในพื้นที่ภพล้วนเป็นพี่น้องทั้งสองล้วนมีบุคลิกสูงสง่าระดับฝีมือหน้าแตกตื่นปาศัยกันอย่างเยือกเย็นแสดงว่าไม่เห็นป้อมเล่มฐานอันทรงกิตติภูมิในสายตา แต่ที่นี้กลับเป็นใจกลางสำคัญของป้อมเล่มฐานเรื่องนี้หากแพร่งพายออกไปย่อมต้องสถานบุริมแน่นอนเพชฌฆาตเสื้อขาวเลิกคิ้วเรียวงามกล่าวว่า ข้าพเจ้าพ่ายแพ้อย่างไม่บังควร หากปราศจากจิตเมตตาเท่าประสบทั้งสี่รับรองไม่มีโอกาสก่อตั้งขบวนต่างเหิงเอี้ยกล่าวว่า คาดว่าเป็นเช่นนั้น คาดว่า ข้าพเจ้าต้องใช้ความจริงเป็นเครื่องยืนยัน ตังหึงเอี้ยคิดไข้ห้ามปามพันหิงเงาร่างสีขาวถลานวูบเสียงครางอยากจะปวดพันดัง หนึ่งในสี่หัวหน้าฝึกสอนหัวใดแปรเปลี่ยนเป็นแดงฉานนับว่าไม่มีโอกาสตอบโต้จริงๆในยามนั้นเงาร่างสีขาวพุ่งว่าไปอีกทางหนึ่งแววเสียงอุทานดังตามติดขึ้นหัวหน้าฝึกสอนอีกคนหนึ่งกระบี่หลุดจากมือไปเหล่ายอดฝีมือป้อมเทมทานในบริเวณพากันฮืนโหมเข้าหาตังเหิงเอี้ยและพวกอาถรรพ์การฆ่าฟันปกคลุมไปทั่วบริเวณความจริงปรากฏเด่นชัดยิ่งหากแม้นเกิดการต่อสู้ขั้นดุเดือดจะต้องเกิดการหลั่งเลือดโลหิต ยากยุติเลิกลาได้ทั้งนี้เพราะนี่เป็นเขตภายใต้การปกครองของป้อมเล่นทาน และป้อมไร้จำทานชมนมยอดฝีมือคับคั่ง หากกำลังหนุนลุดถึงก็จะหนาสาหัสนักเพชฌฆาตเสื้อขาวเน้นเสียงว่า คิดหลั่งโลหิตหรือตังหึงเอียรีบสึกเข้าใกล้เพชฌฆาตเสื้อขาวสายตากวาดใส่เหล่านักสู้ที่คุกคามมากล่าวว่า ชะงักเท้าหากจะลงมือต่อสู้ผู้คนในบริเวณไม่อาจยืนหยัดจนกำลังหนุนลุดมาวาจานี้แม้พยองนักแต่กลับเป็นความจริงสองเพชฌฆาตหากร่วมมือกันผลสุดท้ายจะเลวร้ายอย่างยิ่งนักสู้ทั้งหมดพากันชะงักกายอย่างลืมตัวสี่หัวหน้าฝึกสอนและสงเจกอุยกากระวนใจยิ่ง หากแม้นลงมือเท่ากับล้นหาที่ตายชัดๆแม้ไม่ลงมือการเสื่อมเสียหน้ายังเป็นเรื่องรองมาแต่กระทบกระเทือนถึงเกียรติภูมิป้อมเล่นทานอย่างสุดแสนตังเหิงเอียกล่าวกับเพชฌฆาตเสื้อขาวพวกเราไป พี่ท่านกลัวหรือไร มิใช่เกรงกลัวหากแต่ไม่มีความจำเป็นเพชฌฆาตเสื้อขาวจับจ้องมองตังเหิงเอี้ยอย่างลึกซึ้งสุดท้ายพงอยสะเห็นพ้องทั้งสองก้าวเคียงบ่าเคียงไหลออกนอกบริเวณ ล้วนไม่มีผู้ใดกล้าสกัดขัดขวางนักสู้ที่ประจันหน้าพากันหลีกทางให้สงเจกอุยส่งเสียงร้องว่าป้อมเล่มทาน ไม่ยอมให้กฎระเบียบถูกทำลายต่อให้เป็นสุดล่าฟ้าเขียวจะไม่มีผู้ใดหนีรอดจากร่างแหวาจานี้เป็นความจริงป้อมเล่มทานย่อมไม่ยอมเลิกราทั้งสองไม่แยแสสนใจฝ่ากลุ่มคนออกมามิคำหนึ่งว่าจะสร้างความแตกตื่นแก่ชนชาวโลกพากันทุ่มเทท่าล่างเคลื่อนไหวดุจสายฟ้า ทะยานข้ามกำแพงเมืองไปออกจากนาครไม่ไกลเท่าใดก็เป็นป่ารกร้างที่ต่อเนื่องกับเทือกทิวเขาทั้งสองพากันหยุดยั้งชะงักร่างในดงไม้แห่งหนึ่งเพชฌฆาตเสื้อขาวจับจ้องมองตังเหิงเอี้ยอย่างเสื่องซึมเนิ่นนานยังไม่กล่าววาจาตังเหิงเอี้ยถูกจ้องมองจนกากอวนกล่าวว่าขอเรียนถามนามสูงส่ง